อย่าปล่อยให้ตัวคุณเป็นมนุษย์แมวน้ำตัวสุดท้าย เพราะนี่คือ Body Design หุ่นในฝันคุณปั้นได้กับผม จอร์จ ณทิพย์นราวีรวุฒิครับ โอ้โห ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับจอร์จเองเป็นคนหนึ่งที่อ้วนมาก่อนครับ หนักถึง 86 กิโลนะครับ จนเพื่อนๆรอบข้างเนี่ยตั้งฉายาว่าเป็นมนุษย์แมวน้ำครับ ซึ่งตอนนั้นเองต้องบอกว่าอ้วนโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะตอนสมัยที่เป็นวัยเรียนนะครับ ตอนอยู่มหาลัยเนี่ยก็ไม่ได้อ้วน แต่ว่าพอเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ อยู่ดีๆน้ำหนักตัวมันก็เพิ่มมากขึ้น จนรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็ 86 กิโลแล้ว แล้วก็มีปัญหาสุขภาพคือนอนกรน แล้วก็มีหลายครั้งครับที่หยุดหายใจขณะหลับ ก่อนหน้านี้เองนะครับก็ได้มีโอกาสเนี่ยค้นหาข้อมูลวิธีการลดน้ำหนักผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็เจอสูตรต่างๆมากมายเลยซึ่งก็ลองมาแล้วทุกสูตรถามว่าได้ผลลัพธ์ไหมมันก็ได้ผลลัพธ์แต่สิ่งเกิดขึ้นคือเราไม่สามารถที่จะคุมพฤติกรรมการกินเราได้ครับสุดท้ายมันก็โยโย่กลับมาเท่าเดิมจนวันหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสได้มาเจอ Body Design เนี่ยครับของบริษัท successmore Being เนี่ยเลยทำให้จากน้ำหนัก 86อะครับก็ลดลงเหลือ 68 ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายจริงๆเพราะว่าทุกวันนี้ผ่านมาแล้ว 2 ปีน้ำหนักก็ไม่เคยขึ้นมาอีกเลย ต้องบอกครับว่า Body Design เนี่ยง่ายมากๆเลย เพราะว่าเซตหนึ่งนะครับกินได้เนี่ย1เดือนเต็มๆเลย ก็คือ 30 วันเลยครับ ได้สารอาหารทั้งหมดเนี่ยถึง 120 มื้อ แล้วก็การกินเนี่ยมันง่ายมากๆครับ เพราะว่ามันไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เราให้เราปรับพฤติกรรมอะไรเลย เรายังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม ยังกินอาหารครบทุกมื้อเหมือนเดิม เพียงแต่มีสารอาหารบางตัวในเซต Body Design ครับที่มันสามารถกินทดแทนได้ แล้วต้องบอกเลยว่า รู้สึกชอบกับการกินเซตนี้มากๆ เพราะว่าเราจะมีความสุขทุกครั้งที่รอคอยให้ถึงมื้อที่เป็น Body Design ครับผม ถามว่าชอบอะไรใน Body Design บ้างเนี่ยนะครับ จริงๆ ชอบทุกตัวเลย เริ่มตั้งแต่มื้อเช้าที่เป็นในส่วนของตัวไฮโปรรสสตรอเบอรี่นะครับ อันนี้รสชาติหอมมาก อร่อยนะครับ แล้วกินคู่กับตัวโปร ซึ่งตัวนี้ช่วยบำรุงสมองกับมารีน่านะครับ เป็นการเติมไขมันดีเนี่ยมันทำให้เวลาถึงมื้อเช้าแล้วพอจอร์จกินเสร็จปุ๊บนะครับ จะมีความรู้สึกว่าเรามีแรงที่จะออกไปทำงานออกไปทำกิจกรรมเนี่ยทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็ส่วนมื้อเที่ยงเองเนี่ยข้อดีของในมื้อเที่ยงที่อยู่ใน Body Design เนี่ยเขาจะมีตัวไรท์กับตัว F4 ครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยทั้งบล็อกแป้งและไขมันส่วนเกิน ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญในช่วงบ่ายทำให้ช่วงบ่ายเนี่ยเราก็รู้สึกว่าระบบการเผาผลาญดี แล้วก็มันเหมือนกับว่าเราทำงานอยู่ก็เหมือนการออกกำลังกายไปด้วย พอมาถึงมื้อเย็นเนี่ยมันมีทั้งตัว All Pro ทั้ง SOD นะครับ ซึ่งอันเนี้ยชอบมากนะฮะ เพราะว่าตัว All Pro เนี่ยเป็นโปรตีนที่ช่วยล็อกกล้ามเนื้อด้วย แล้วจอร์จเองเนี่ยในช่วงตอนเข้าโปรแกรมนะครับก็ออกกำลังกายตอนช่วงเย็นด้วยทำให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วมากๆเลย แล้วก็ไขมันเนี่ยลดลงเร็วมากๆ การกิน SOD เข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้กินผักผลไม้ครบเลยนะครับ ส่วนตอนก่อนนอนเนี่ยก็มีออริซามีนกับไฟโตวีก็ทำให้รู้สึกฟินตอนนอนมากๆ แล้วตอนเช้ามันเนี่ยรู้สึกว่าตัวเบามากๆเลย ต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าจอร์จเข้าใจความรู้สึกนะคนที่เป็นมนุษย์แมวน้ำ <laughs> ในความหมายจอร์จมนุษย์แมวน้ำคือพยายามลดน้ำหนักตั้งหลายครั้งแล้วอะคุณรู้ไหมหลังจากที่จอร์จเองเนี่ยเข้า Body Design จนมีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปนะครับจาก 86 เหลือ 68 เนี่ยต้องบอกเลยว่าบุคลิกมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจนคนรอบข้างทักแทบไม่ต้องทำการตลาดอะไรเลยเพราะว่าคนรอบข้างที่เขาเป็นมนุษย์แมวน้ำเหมือนคุณเขาจะถามเคล็ดลับจากคุณครับแล้วก็หลายๆคนก็ happy กับการมีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วที่สำคัญนะครับ Body Design เนี่ยมันไม่มีขอบเขตว่าคุณมีเงื่อนไขว่าคุณอายุเท่าไหร่คุณน้ำหนักเท่าไหร่คุณเป็นเพศอะไรไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไงขอเพียงแค่คุณเอา Body Design กล่องสีส้มๆดำๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณก็สามารถเปลี่ยนหุ่นได้ภายใน2เดือนเหมือนจอร์จครับผม ถ้าคุณไม่อยากเป็นมนุษย์แมวน้ำตัวสุดท้าย Body Design ช่วยคุณได้ครับ